หลักการในการทำงานของปุ่ม test เวลาเรากดปุ่ม test มันก็จะมีกระแสไหลจากสาย L ผ่าน resistor ที่อยู่ภายในเนี่ยแล้วไปครบวงจรกับสาย neutral ซึ่ง resistor ที่อยู่ภายในก็จะทำหน้าที่เป็น R load ครับ ซึ่งเป็นการจำลองกระแสรั่วไหล กระแสที่ไหลมาทางสาย L เนี่ยจะผ่าน ซี ที นะครับ ก็คือจะผ่าน current transformer แต่เวลาไปครบวงจรกับสาย neutral เนี่ย ไปครบวงจรกับสาย neutral ทางด้านไฟเข้าของเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วครับ ก็คือจะไม่ผ่าน ซี ที กระแสที่ไหลผ่าน ซี ที มีเฉพาะกระแสจากสาย L เส้นเดียวครับ เหมือนเป็นการจำลองว่ากระแสที่ไหลเข้ากับไหลออกไม่เท่ากันนะ เวลาเรากดปุ่ม test เนี่ยเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วมันก็เลยทริปครับ เพราะว่ากระแสที่ไหลผ่าน ซี ที มีแค่กระแสจากสาย L เส้นเดียว เดี๋ยวเรามาวัดค่าความต้านทานดูครับว่า resistor ที่อยู่ภายในที่ทำหน้าที่เป็น R load เนี่ยค่าความต้านทานของมันอยู่ที่ประมาณกี่กิโลโอห์ม การวัดค่าความต้านทานน่ะสายเส้นใดเส้นหนึ่งจิ้มที่ขั้ว L ด้านไฟออก ส่วนสายวัดอีกเส้นหนึ่งจิ้มที่ขั้ว neutral ด้านไฟเข้า เดี๋ยวมาวัดดูครับ ว่าจะได้ค่าความต้านทานประมาณกี่กิโลโอห์ม การวัดค่าความต้านทานตอนที่ยังไม่ได้กดปุ่ม test เนี่ยค่าความต้านทานที่ขึ้นมาเป็นค่าความต้านทานของวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็คือเป็นค่าความต้านทานของวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่ทำหน้าที่เป็นกลไกในการตัดวงจรชนิด electronic trip นั่นแหละครับ ก็คือเป็นกลไกในการตัดวงจรว่ามีไฟรั่วนั่นเอง เพราะว่าเบรกเกอร์ตัวนี้มันเป็นแบบ วี ดี ครับ ต้องมีไฟเลี้ยงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ด้วย ภายในก็จะมีสายไฟเชื่อมต่อจากสาย L และ N เข้าไปหาวงจรอิเล็กทรอนิกส์เพื่อเป็นไฟเลี้ยง ค่าความต้านทานที่เราวัดได้ตอนต้นน่ะจึงเป็นค่าความต้านทานของวงจรอิเล็กทรอนิกส์ครับ แต่ถ้าเราจะวัดค่าความต้านทานของ resistor ที่ทำหน้าที่เป็น R load ตอนที่กดปุ่ม test เนี่ย เราก็จะต้องกดปุ่ม test ด้วยครับ มันถึงจะได้ค่าความต้านทานของ R load นี่กดปุ่ม test แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ค่าความต้านทานอยู่ที่ประมาณ สามจุดแปดหนึ่ง กิโลโอห์ม อันนี้เป็นค่าความต้านทานของ R load ค่าความต้านทานตัวนี้แหละครับ จะเป็นตัวกำหนดว่ากระแสทดสอบเนี่ยอยู่ที่กี่มิลลิแอมป์ลองคำนวณดูครับ ลองเอา สองร้อยสามสิบ โวลต์ไปหารด้วย สามพันแปดร้อย ดูครับ ว่ากระแสทดสอบอยู่ที่กี่มิลลิแอมป์ค่าความต้านทานของ R load ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ อยู่ประมาณ สามจุดห้า ถึง สามจุดแปด กิโลโอห์ม แต่ถ้ามันสูงกว่านี้เนี่ย กระแสจะไหลผ่าน resistor น้อย เบรกเกอร์มันจะไม่ทริปแล้วครับ เบรกเกอร์ตัดไฟรั่วมันจะไม่ทริปแล้ว สมมุติว่าในกรณีที่ R ยืดค่าเนี่ย กดปุ่ม test บ่อยๆ มีการ test ปุ่ม test บ่อยๆเนี่ย กระแสก็จะไหลผ่าน resistor อยู่บ่อยๆ resistor ก็จะได้รับแรงดันสูงๆอยู่บ่อยๆ มันก็อาจจะทำให้ resistor เนี่ยยืดค่าได้ ภาษาช่างอิเล็กทรอนิกส์เรียกว่า R ยืดค่า ถ้า R มันยืดค่าเนี่ย ค่าความต้านทานมันจะไม่ใช่ สามจุดแปดหนึ่ง กิโลโอห์มนะครับ อาจจะสูงขึ้นเป็น หนึ่ง เมกะโอห์มหรือ สอง เมกะโอห์มเขาเรียกว่า R ยืดค่า ในกรณีที่ R ยืดค่าเนี่ย กดปุ่ม test เนี่ยเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วไม่ตัดแล้วนะครับ เพราะว่า R มันยืดค่า ค่าความต้านทานมันสูงขึ้น กระแสที่ไหลผ่าน resistor เนี่ยไหลได้น้อยลง เวลากดปุ่ม test เบรกเกอร์ตัดไฟรั่วมันก็เลยไม่ทริปครับ ดังนั้นถ้าจะทดสอบให้มันชัวร์เนี่ย ถ้าสมมุติว่ากดปุ่ม test แล้วต่อไฟเข้าก่อนนะครับ ต้องต่อไฟเข้าให้ครบทั้งสองเส้นก่อนนะครับ ค่อยกดปุ่ม test ถ้าต่อไฟเข้าสองเส้นครบแล้ว on เบรกเกอร์แล้วกดปุ่ม test แล้ว เบรกเกอร์ตัดไฟรั่วไม่ทริปก็ต้องเอาโหลดมาทดสอบดูครับ อย่างที่ผมเคยอธิบายไปแล้วว่าให้เอาหลอด แอล อี ดี สักประมาณ แปด วัตต์มาต่อระหว่างขั้ว L ด้านไฟออกกับขั้ว neutral ด้านไฟเข้าต่อคร่อมแบบนี้แหละครับ แล้วดูว่ามันทริปไหม ถ้ามันทริปได้แสดงว่า R ที่อยู่ภายในที่เป็น R โหลดเนี่ยมันยืดค่าแล้ว เดี๋ยวในคลิปต่อไปผมทดสอบให้ดูครับ คลิปนี้ยาวแล้ว